เขากำลังคิดยังไงเกี่ยวกับการง้อของคุณนะคะ ในตอนนี้เนี่ยที่คุณส่งข้อความไป คุณพยายามแก้ไขปรับปรุงตัว คุณได้ขอโอกาสไปเนี่ย เขาได้รับรู้รับทราบไหมนะคะ และเขารู้สึกยังไง ความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มในการได้กลับมาแก้ไข ปรับปรุงตัวอีกครั้งหรือไม่ และถ้าคุณเป็นคนที่ในตอนนี้ความรักกำลังมีปัญหาค่ะกำลังมีปัญหากับหวานใจกับคนคุยของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกำลังต้องมาตัดสินใจว่าจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับรู้รับทราบนะคะ และขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยนะคะ จริงๆแล้วแม่หมอตั้งใจอยากทำคลิป random หัวข้ออื่นๆนะคะ แต่ว่าลูกดวงก็คือมีการมาขอเกี่ยวกับเรื่องของคลิปนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านเลยที่เจอการเปลี่ยนแปลงในเดือนพฤษภาคมในเดือนธันวาคมนี้นะคะ บางคนรักกันมาดีๆ อยู่ดีในเดือนนี้มันมีเรื่องมันมีปัญหาเกิดขึ้น เข้ามาจนเรางงว่าสรุปแล้วเราจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ และการที่เราไปง้อเขาเนี่ยหรือเราพยายามขอโอกาสในการปรับความเข้าใจเนี่ยมันจะได้คอมมิตไหม มันจะได้กลับมาดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณใช่คุณอยู่ในสถานการณ์นี้นี่จะเป็นคลิปของคุณ แต่ถ้าปัจจุบันเนี้ยคุณรักกันดีอยู่ มันไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเลยปัดคลิปนี้ทิ้งไปนี่อาจจะยังไม่ใช่ energy และพลังงานที่ตรงกับคุณลูกดวงนั่นเองนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วย ฝากทุกท่านที่จะฟังคลิปนี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยค่ะ และถ้าคุณฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ เรามาดูกันนะ ในตอนนี้คนรักของคุณนะคะ เขากำลังรู้สึกนึกคิดยังไงนะเขาหายโกรธคุณหรือยังนะคะ กับการที่คุณได้ไปง้อหรือพยายามเข้าใกล้นะคะโหวันนี้เปิดไพ่ไปหลายคนนะลูกดวงเลิกกับแฟนไปแล้วประมาณจะ10คนได้นะคะ ก็เลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามานั่งทำคลิปให้เลยละกันเนาะเขากำลังรู้สึกยังไงกับการที่คุณขอโทษ หรือการที่คุณพยายามที่จะแก้ไขและปรับปรุงตัวเนาะเขารู้สึกยังไงบ้างอึดอัดไหมรำคาญไหมนะคะ3ดาบ ในช่วงที่ผ่านมาคุณทำให้เขาหลั่งน้ำตา เสียใจอะผิดหวังนะคุณได้ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือเสียใจไปนะ คุณต้องลองทบทวนตัวเองดูดีๆว่าเราได้ทำสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ2นะคะ Queen of Swords นะเขาเหมือนมีความรู้สึกโกรธคุณอยู่ในใจนะคะ7ไม้เท้า และได้พลังงานของ The Moon นะคะ จากเท่าที่ดูนะแม่หมอรู้สึกว่าเขา เจ็บเพราะเขารักคุณ เขาเจ็บปวดเพราะเขาเคยเสียใจจากการกระทำอะไรบางอย่างของคุณนะคะ เขาพยายามดูท่าทีของคุณอยู่ ว่าตัวของคุณจะมาง้อเขาในมุมไหนในเวไหนมาไม้ไหน ประมาณนี้นี่คือความรู้สึกของคนคนนี้ เขาเฝ้าดูการกระทำของคุณอยู่ และกำลังเล็งๆอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปมันจะดีหรือไม่หรืออย่างไร The Moon เขากลัวค่ะ เขากลัวว่าเขากลับมาหาคุณหรือเขายอมกลับมาในความสัมพันธ์นี้แล้ว เขาจะเจ็บอีกสักครั้งหนึ่งหรือเขาจะต้องเป็นคนที่ผิดหวังเสียใจและร้องไห้นะดังนั้นน่ะมองว่าไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรเขานะ แต่เขารู้สึกว่าเขาเจ็บและเขาจะป้องกันตัวเองโดยการมีกำแพง โดยการที่อาจจะยังไม่ได้ยอมให้คุณกลับมาง่ายๆ หรือให้อภัยคุณง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวของการผิดหวังเสียใจ ลึกๆเขากลัว กลัวจะกลับมาเจ็บเหมือนเดิม หรือกลัวจะต้องเสียอกเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ การที่คุณได้ติดต่อโทรหาหรือพยายามทักแชทง้อเขาเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ 4 เหรียญ 1 ไม้เท้า Page of Swords และ 8 ไม้เท้า เขากำลังเหมือนเฝ้าดูคุณอยู่นะ มันอาจจะรู้สึกดีแหละ โอเค เห็นแล้วว่าคุณติดต่อมา คุณทักมา คุณพยายามทักทายกลับมาขอโอกาสหรืออะไรบางอย่างเขาได้เห็นแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นตัวของเขาเองที่อาจจะยังคงเหมือนกับดูท่าทีหรือดูปฏิกิริยาของคุณไปก่อน เขาอาจจะไม่ได้เชื่อว่าการกลับมาของคุณในครั้งนี้คุณจะดีจริงๆนะ อย่าลืมว่าเราทำให้เขาเสียใจเอาไว้ หรือมันเป็นเรื่องราวของการผิดใจกันด้วยคำพูด ดังนั้นเขาจะรับฟังคุณ แต่ว่าเขาอาจจะไม่เชื่อคุณทั้งหมด หรืออาจจะยังไม่ได้ให้โอกาสคุณทั้งหมดนะคะ สมมติเต็ม10เขาอาจจะมาแค่4 เปิดใจแค่4เท่านั้นน่ะ นอกนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วแหละ เขารับรู้ว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ให้การเริ่มต้นใหม่ครั้งเนี้ยเกิดขึ้นง่ายๆอย่างแน่นอน คุณจะต้องอดทน คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะต้องแก้ไขอะไรบางอย่าง ที่คุณลูกดวงได้กระทำผิดพลาดไปและเขาจะดูว่าคุณน่ะจะง้อเขาไปอีกนานแค่ไหน จะสม่ำเสมอหรือเปล่า จะมามุกไหน จะจริงจังไหม หรือยังไง เชื่อในคำพูดของคุณได้ไหม ดังนั้นจากพลังงานนี้เนี่ยแม่หมอมองว่าเจ้าตัวเขาก็ยังมีความรู้สึกเหมือนคิดถึงคุณ หรือยังคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดใจเต็มร้อยทั้งหมดที่จะมอบให้คุณ ดังนั้นคุณต้องเป็นคนคลายปมตรงนี้ คุณลูกดวงต้องเป็นคนที่แก้ไขปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลง และอาจจะต้องเป็นคนที่หันหน้ามาคุยอะไรบางอย่างกับเขานะคะ ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือขอให้คุณชัดเจน มั่นคง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีมากขึ้นนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนะ เขาค่อนข้างกลัว กลัวว่าการให้อภัยคุณไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเสียใจอีกนะ หรือไม่ก็ตัวของเขาเนี่ยจะแบบเหมือนถ้าการกลับมาง้อครั้งนี้ของคุณ คุณไม่ได้เต็มที่และตั้งใจจริงจัง เขามีความคิดที่จะตัดคุณจริงๆนะคะ นะ อันนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปมองดูด้วยว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไม่ดีจริงๆเอาไว้ไหม หรือเราอาจจะสื่อสารอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดจนทำให้คนของคุณอาจจะเกิดความวิตกหรือเกิดความกลัวจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วลองปรับปรุงแก้ไขดูนะ แม่หมอรู้สึกว่าครั้งเนี้ยเขาระวังตัว เขาค่อนข้างเล่นตัวเลยแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาต้องการดูว่าตัวของคุณจะง้อเขาไปได้อีกนานไหม ตัวของคุณจะหนักแน่นและจริงจังกับเรื่องนี้มากแค่ไหนนะคะ ทีนี้มาดูกันว่า ถ้าคุณง้อเขาไปแล้วในสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันจะลงเอยอย่างไร เราจะได้กลับมาดีขึ้นหรือไม่ไพ่อยากเล่าอะไรนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากเจาะลึกนะคะดวงแบบนี้บ้างเนาะอยากรู้ว่าคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปจะได้มีโอกาสกลับมาปรับปรุงแก้ไขกันไหมไพ่อยากพูดหรือเล่าอะไรนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลยขอรูปคนรักของคุณ1ใบนะคะพิมพ์เล่าสถานการณ์คร่าวๆอยากให้เจาะลึกเรื่องไหน1ข้อเท่านั้นนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยแม่หมอจะตอบคำถามให้และส่งคำทำนายใน24ชั่วโมงรบกวนขอคนไม่เร่งไม่รีบนะคะการเปิดไพ่ต้องใช้สมาธินิดนึงเนาะและรวมไปถึงสำหรับคนที่อยากคุยส่วนตัวแนะนำจองล่วงหน้าเท่านั้นตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นทุกๆวันนะคะมาดูกันนะว่าถ้าเรางอเขาต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะจะเป็นยังไงนะ Two of Swords เหมือนคุณอึดอัดกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่เหมือนกันนะแต่คุณจะอดทนน่ะเพราะโลกทั้งใบของคุณมันก็คือเขา แล้วคุณก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในสิ่งที่คุณเคยทำผิดพลาด The Temperance Eight of Swords เนี่ย Queen of Coins นะคะแล้วก็ได้ Energy นะคะพลังงานของสี่เหรียญแม่บอกว่าคุณต้องง้อหน่อยนะ ง้อแบบมันไม่ได้เพียงแค่แบบคำพูดอะแต่คุณต้องลงมือทำอะไรบางอย่างให้เห็น นะคะอาจจะเป็นการง้อด้วยการส่งของกินไปทุกๆวัน พาเขาไปเที่ยวไปดูหนังนะหรือใช้เวลาอะไรบางอย่างอยู่ร่วมกันหรือทุ่มทุนอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาเห็นถึงความตั้งใจของคุณประมาณนี้นะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ แม่หมอรู้สึกได้ว่าลึกๆเขาดูแลตัวเองได้ดีดังนั้นถ้าเขาจะให้อภัยคุณหรือให้โอกาสคุณคุณก็ต้องทำให้เขาเห็นด้วยว่าคุณคู่ควรกับการที่เขาจะให้โอกาสคุณประมาณนี้นะคะแม่หมอมองว่าข้ามปีนี้ไปนะข้ามปีนี้ไปมีโอกาสที่จะดีขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์มีแนวโน้มจะดีขึ้นจริงๆอาจจะเข้าสู่เมษาไปแล้วบรรยากาศเริ่มกลับมารักกันเหมือนเดิมมีการหวงแหนการมีการหึงหวงการมีความเป็นห่วงเป็นใยหรือมีการเปิดเผยในเรื่องราวของความสัมพันธ์มากขึ้นแต่ว่าทั้งหมดนี้มองว่าอาจจะมีโอกาสดีขึ้นนะครับในช่วงประมาณ4เดือนหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณกับเขายังไม่หมดบุญกรรมสัมพันธ์ต่อกันมันยังมีกรรมอะไรบางอย่างที่เราจะต้องมาชดใช้มาเจอมาพูดคุยมาสื่อสารกันดังนั้นจึงมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่คุณจะต้องอดทนพิสูจน์ตัวเองนิดนึงแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่คุณลูกดวงผิดพลาดไปนะคะแม่หมอเชื่ออย่างหนึ่งนะความรักให้อภัยได้เสมอค่ะทีนี้มาดูกันหัวใจของเขาเนี่ยความในใจลึกๆนะคะตั้งแต่โกรธคุณหรือไม่พอใจคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากพูดอะไรเนาะอยากบอกว่า I would like to meet you จริงๆเขาเองก็อยากเจอคุณเหมือนกันนะคะ I'm working hard now นะในช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่หนักหนาสาหัสสำหรับเขานะคะและเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาพยายามหันไปทุ่มเทเกี่ยวกับงานอย่างหนักนะ Rainy days นะคะเป็นช่วงเวลาที่เปียกปอนค่ะเขามีความทุกข์ใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เขายังไม่พร้อมที่จะคุยกับคุณตลอดเวลานะคะแต่เขาอยากจะบอกว่าคุณยังคงเป็นคนพิเศษสำหรับเขา และเขาเชื่อว่าในอนาคตเร็วๆนี้ เราอาจจะมีแนวโน้มได้เจอกัน I will meet you soon นะคะ ถ้าคุณทักติดต่อไปง้อหรือปรับความเข้าใจหรือพูดคุยจริง ๆ เขาอาจจะยอมเจอคุณก็ได้เนาะ และนี่คือพลังงานสำหรับในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ ตรงกับสถานการณ์ของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดอย่างที่บอกเลยนะคะ อยากเจาะลึกดวงตัวเอง อยากรู้จังเลยง้อไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง จะมีโอกาสได้เจอได้คุยไหม เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมมาได้เลย ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสกลับไปปรับปรุงแก้ไขความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น มีสติมากขึ้นและได้กลับมารักกันอีกครั้ง สู้ๆนะคะ